นะ
แม่หวัดดีค่ะ
อันนี้ค่ะอันซุมเจ้าเมื่อเขาลังมาถาม
ครับ
เพราะว่านั่นพันเพิ่นเอาเขาโขนมากองไว้ในหน้าบา
ครับ
กองละบาที่เพิ่นว่าอย่าพาอันลูกเจ้าอยากกินนมเอามากินนม
อืม
ค่ะ
นำเอาว่าซั่นชุนสุดข่อยดดคือซัวแท้เขาว่า
ครับ
พันเองเป็นหยังบ่ซื้อเขาว่า
ผู้ใดสตรีสมาแม่นใช่ไหม
อุ้ยนมมันเป็นศูนย์ดูแล้ว
บอกครับ
เอาลูกให้
นมมันเป็นวง
เอาลูกให้กินนมเขาว่ามึงแหละ
โอ้เข้าเจ้าโรตี
เฮาราคาบ่ถึงเฮาตีเก้าหกหกเก้าผมจำได้แม่นครับ
โอ้ย อันข้อยก็บอกจังหวัดนั้นบอกแต่ว่าเจ้ามักตัวนี้ข้อยว่านั่นข้อยมักหกสามข้อยก็เป็นเน้นเอาไว้
ครับ
เลขพอดอกหกสองวะ
เดี๋ยวว่าก็มาซื้ออัน
ค่ะ
เก้าหกแล้วก็เห็นเอาว่าจะ
อืม
อันหกนะก็เก่าสองตัวเขาว่าสองก็บ่เอาเขาว่าศูนย์ศูนย์ก็ตัวเขามาขายเหล็กมันเขานำเอาว่าซั่น
ค่ะ ปาดบ่เขานำเอาว่าสัน
ว้าย เขามันก็ถูกเขาก็เพิ่นก็เอาเงินมาให้สามร้อย
เอาให้เจ้านะเขาเจ้าถืกหลายปานใดแม่
อืม บ่ได้ซ้อ
โอ้แต่ว่าต้องได้ถืกหลายแล้วให้แม่ตั้งสามร้อยเนาะ
เขาก็ ต้องถือหลายเขาจะให้สามบาทเออ
สามบาทถือว่าได้หลายเด้น่ะนะ
เขาตีความพันข่อยแล้วเขาก็ไปหาขายเหล็กเขาก็บอกไปบอกไปบอกไปแหละ
โอ้ แสดงว่าคนนี้นี่มาถามความฝันแม่อยู่เลยเลยแมันบ่
ถามถามแล้วเขาก็ไปขายให้คือเจ้า
อืม เออ
เขาก็สิถามว่าแม่ยงพันมันก็เล่าให้ฟัง
หมายความว่าแม่สิเอาความฝันของอีแม่นี่ไปให้คนอื่นฟังแล้วก็ให้เขาแปลเอาแล้วก็แปลซอยเขาอีก
ไปฟัง แล้วเขาก็ไปเอา เขาก็ซื้อเลยบาทนี่
โอ้เขาเจ้าก็เลยซื้อ
ยายก็บ่ซื้อพ่อใหญ่เวทว่า เจ้าพันเอาลูกให้กินนมแล้วเปิ้นให้กินค่ะก็อันผู้มาทายพ่อใหญ่เขาก็เอาไว้กินบ่เพิ่นถามให้กินเปิดนมให้กินก็ว่า กินจุดๆนี่
กินสดๆเนี่ย
กินแล้วผู้นึงเพิ่นว่ากินแล้วพ่อเด้อเพิ่นว่า
อืม
อันความพันเพิ่นให้กินนม
ค่ะ
โอ้
อืม
บาดนี้ก็ยังมามาพันก็ยังว่า
แม่ฟันบ่ครับ
ค่ะ
พันตองวัดว่า
ครับ
ให้เฮ็ดหยังเพิ่นว่า
อืม
ให้ตี้อย่าบ่บอกเลยข้อยบอกข้อยว่า
ค่ะ
หมอก็บอกบ่ถือข้อยว่า
อืม
เอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาเพิ่นก็สีใส่นมเพิ่นสีจังซี่
โอ้จะทีนมาหาเลย
อย่าให้บาดนี้
ครับ
ยาสิจัดให้หนักๆคนวอกทุเงาเมื่อขึ้นพ่อใหญ่เวเพิ่นมาหาข้อยข้อยว่า
อืม อืม
ยาสิจัดให้หนักๆบาดเพิ่นว่าหากจักตัวได้เพิ่นบ่ทันให้ว่าเพียงบอกซ้ำนี่ข้อยก็หุบเมื่อเลยแม่
ค่ะแม่ อืม ค่ะ
ครับ
บ้านนี้บ้านน้องแสงบ้านน้องบัว เออบ้านหมวย
ค่ะ
บ้านหมวยอัน เขาอีนั่งก็มา เขาเขาอีไว้จักแต่เขาอีไว้เขาอีไว้เขาบักอะ
อ๋ออัน เอ้ยสีไว้บ่
เออ
พี่สีไว้รู้จักแล้วอยู่ค่ะ
เออ แล้วก็ โอ้ยค่อยหนอหลายคน
เพิ่นมาหาเจ้า
ข้อยว่าข้อยบ่พันข้อยบ่พันหยังข้อยว่ามื้ออื่นเด้อมื้ออื่นข้อยมาให้วันที่30มื้ออื่นแม่นบ่
ค่ะ โอ้ เอ้ยมื้ออื่นข้อยสิมาหาเจ้าเด้อว่าติ
เขาสิมาให้อีกข้อยว่าคันมามื้ออื่นนั่นข้อยสิอยู่นาคันมาวันที่31นั่นข้อยสิไปบ้านแวง
ค่ะ
ครับ
อืม
ไปยังบ้านแวงอั่นไปงานศพ
อืม ค่ะ
วันที่31เนาะ
ค่ะ
ยังบ่ทันได้พันหยัง
แม่ยังบ่ได้ฝันเลยบ่ครับอืม
อืม
สรุปแล้วก็คือบ่ทันได้ฝัน
ครับ
บ่ทันได้พัน
พี่น้องแต่ว่า
แต่ว่าย่าเพิ่นมาบอกอยู่
ย่ามาบอกแล้วเพิ่นว่าอย่าไหอย่าฮ้องย่าสิจัดให้หนักๆเพิ่นว่า
อืม ครับ
บอกคักบอกแน่
บ่คือคือคือบ่คือจั่งเว้าคือกันกับเฮา
ใกล้ๆกันนี่
ครับ
ความ
เว้าต่อ
อืม
พันนั่น
นั่งจั่งซี้
คือจั่งนั่งจั่งซี้อย่าไหอย่าฮ้อง
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
ย่าเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอานมนมนมเพิ่นว่าแต่เราสิบ่ว่าศูนย์ศูนย์ให้
อืม
โอ้จั่งซี้บ่
จั่งซี้เพิ่นสีจั่งซี้
นมนมว่าติ
ย่าเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้เทิงซี้นมพร้อม
สีนมพร้อมเนาะย่าเอาให้แล้ว
นมนี่เป็นศูนย์สิบ่คะ
มันก็เป็นศูนย์ศูนย์ตัวนม โอ
อืมอย่าให้บอกคักหลายเนาะแม่เนาะ
้ย แต่แม่นเป็นคนน่ะมันคือโง่แท้แต่เพิ่นสิบ่ว่า
ครับ
อืมเอา
เพิ่นมาบอกต่องวดเด้อบ่แม่นี่ฝัน
ตองหวดเลย โอ้ยข้อยว่าผิดใจแล้ว
ก็บ่ได้สอบเพิ่นบ่แม่
คันแม่นออก96นี่บ่กลุ่มนี้หมด
แม่นผม <laughs> ผมก็ตี96เนาะ
น้องบัวอั่นขี่รถมาอั่นเพิ่นว่าสิจอดเพิ่นเห็นหมู่เจ้าแล้วเพิ่นบ่จอดเขาอยากอายลาวเพิ่น
เอากรรมก็เก่าเนาะจักให้ว่าจั่งใดล่ะเนาะ
โอ้ ย เขาโคตรข้อยว่า
อืม
อืม
กองลงกองลงเอาไว้นี่
นั่นแหล้วข้าวโพดกอง
บ้านเลขที่เขาก็ข้อยนี่เขาก็มาซื้อว่าซั่นบ้านเลขที่
ครับ
บ้านเลขที่เท่าใดก็ตอนนั้น
นั่นเด้280
สองแปดศูนย์ <laughs> หนูเอานำอยู่เดะสองแปดศูนย์นี่ก็บ่ถูกแล้ว
อืม
บัตรออกแถวอันซื้ออัน
บ่ได้ว่าศูนย์ศูนย์เนาะ
ซื้อท้ายรถจันน่ะเขาก็มานำเอาอัน
ค่ะ
อัน61เขาไปนำ 50คูณ50 บัตรมาซื้ออัน62
ค่ะ ค่ะ
20คูณ 20เดี๋ยวออกแถวนั้น
ครับ ครับ คือว่ายังบ่ได้โชคใหญ่แต่ย่าเพิ่นน่ะคุยนำอยู่
บัตรมา เออ บัตรมาออกอัน อัน6หาวางบัด
ค่ะ
เออก็20คูณ20อัน
อืม
บ่ได้หลายเนาะแม่เนาะ
บ่ได้หลาย
นะคะ ดวงยังบ่ได้หลาย
เขาจะว่าพันเองน่ะเป็นหยังบ่ซื้อหลายๆซาต้าข้อยนั่นเอามีแต่20คูณ20กับ10ข้อยว่า
ค่ะ ฝันเองคือผู้ซื้อหลายๆว่าติแม่
เขาก็ว่าจั่งซั้นแหล้วข้อยนั่นโอ้
เดี๋ยวเด้อ
เนี่ยมายังล่ะ
โอ้ย จังว่าผิดใจแล้วจังว่าเฮ็ดจั่งใดจังว่า
ครับแต่ว่าแม่ได้คุยกับย่าย่าเพิ่นคุยนำอยู่แม่มื้อแรกเพิ่นว่าจั่งใดก่อแม่
คุยกับย่า เพิ่นว่าให้หยังเพิ่นว่า
ครับ
ให้ติจะบ่บอกข้อยข้อยว่า อย่าให้บาดนี้ย่า
ไม่เอาไม่บ่
ย่าสิจัดให้หนักๆล่ะว่า
ครับ
หากจักสิสร้างสิเลวล่ะ
ครับ
ข้อยก็ลุกเมื่อบาดนี้
อืมแต่ว่าได้คุยกันอยู่
ค่ะ
ข้อยว่าสาธุย่าเอ้ยข้อยว่าเอาจักสามโตน่ะ
แม่ถ้าบ่บอกจะให้เป็นปริศนาหลายให้มาบอกเป็นโตคือตั้ง17 แนว
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหล้ว
ครับ
สับบอกล่ะ
อืม
ครับ
มีปากกา
ข้อยจนว่า โอ้
เอาให้บอก
ย
อย่าให้บอกเป็นปริศนาหลายบางทีแม่
เอ้า
โอ้ยคันออกว่างั้นนั่นเข้ามาเบิ่งข่อยซื้อข่อยซื้อนั่น
ครับ
หกศูนย์หกสามเก้าหกข่อยซื้อ
ครับ
เขาซื้อหมดบริเวณนะ
เออ
ครับ ขาดหกสองขามไปแต้มหนึ่ง
คันแม่นนั่นออกเก้าหกนี่ครับ
ครับ
โอ้ยคุมมันนี่เฮกันเป็นเฮซื้อหมด
ถูกหมด ถ้าแม่นเก้าหกแม่นบ่
เพิ่นมาก็ซื้อตัวนี้แม่ใหญ่เพิ่น
อืม
ครับ
มาก็ซื้อตัวนี้
ค่ะ
แม่ก็ให้ห้างเดียวเนาะเก่าหกหกเก่า
โอ้อัน
น่าจะสองมาเพิ่มเนาะ
อันแม่ใหญ่ผู้มานั่งนำนั่นกูละเงินอียงบอกผู้มาทายอัน
เอาเอาแม่มันคือเห่าแม่
เก้า โอ้
ไล่ไหมแม่
เก้าหกแล้วอะ
ครับ
กูปฏิหนึ่งหนึ่งสี่สี่
อย่าโยงไล่หมาให้แน่มันเหลียวเบิ่งหนูย้าน
อืม โอ้ย
ไปแม่ไปแม่ข้อยคิดว่าโอ้ยจังได้เนาะบาดนี่เขาว่า
ครับ
ค่ะ
เพิ่นว่าย่าสิจัดให้นางนางบานจักสิสางสิเลวลาวว่ะ
อืม แม่แม่
วันนี้วันที่ยี่สิบเท่าใด
มื้อนี้ยิบเก่า
โอ้ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสามเอ็ดก็มีเวลาอีกสองมื้อ
ค่ะ
อืม
แม่ผมมาตอนวันที่สามเอ็ดตอนแรกเนาะขาเพิ่นมาว่าเขาก็จะสิมาเสาร์วันที่หนึ่งคือเทมาวันที่หนึ่งเลย
มาวันที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่าอัน 31นี่จักข้อยสิมามื้อหรือมาค่ำหวา
FC ก็บ่ทันแล้ว
อ๋อ ให้เอาเสาร์วันที่หนึ่งเลย
อ๋อ
เช้าก็หนึ่งก็ได้
แม่ก็ขอเพิ่นให้เด้อขอยายเด้อ
อ๋อ
ขอว่าอยากให้มาบอกเป็นปริศนามันลูกหลานมันปึกมันตีบ่ถือ
อีตะวาอีตะวาลา
อย่าให้
ให้บอก
ว่านั่น
แปลเอาหลายแปลบ่ถูกเนาะ
เป็นโตให้แน่
อืม
มันก็บ่ได้เงินมีแต่เสียเงินเนาะแม่
ก็บ่ได้เงินแล้วมีแต่เสียเงิน
ครับ ครับ
ข้อยผิดใจแล้วว่างั้นโอ้ย
อืม
บัดผู้ถูกเขาเจ้าผัด
00 00
ครับ
เบิ่งคลิปเขาเจ้าผัดถูกบัดเราผู้มาเอาแท้ๆผัดบ่เป็นค่ะพี่น้อง
เขาก็ บ่ได้ เออ
เอาเด้อปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเนาะแม่เนาะ
ข้อยก็นึกว่าหมู่เจ้าว่าโอ้ยเมื่อนี้ซุมลาวแล้วสิถืออันซุมอาข้อยอันซุมมานั่งหั้น
บ่ถูกแล้ว
ครับ
เพราะว่าหยังเพราะว่าเจ้าว่าอั่นลูกเจ้าอยากกินนมโอมมาแล้วก็ว่าให้กินบ่ถูกซุมลาวแล้วสิซื้อ00พุ่น
ค่ะ
แต่ว่าเว้ากันอยู่เด้ว่าสิอันนี้แล
เว้าอยู่บ่ได้เขียนลงพร้อม
้วข้อยว่านี่แหละบุญเงินข้อยว่า
ครับ ครับ
อืม บุญบ่มีเนาะแม่เนาะ
อืมเว้าปกๆเลยบัดเขามาขายให้แล้วบ่ซื้อได้ชุดเป็นนำเอาแต่96
แอดแอดมินก็บ่มี ผู้มาถามผู้อันเอาอันมาขายเลขกะว่าอั่นศูนย์ศูนย์บ่
มันขาดบ่ถึงแม่
แม่น
มันนานมา มันบ่บ่มาดนแล้วจังซี้
แม่น
ครับ
แม่ก็บ่ได้
เที่ยวมันออกอัน มันออกอัน
ค่ะ
542ปีนั่น
อืม
ผัวข้อยถูก20,000อันนี้เรือนหลังนี่ทำงานนำกันน่ะเขาไปซื้อ
บ่ โอ
อืม
้จ้ะ
มื้อใดจะไปไหว้มื้อใดจะไปน้ำแม่
เงิน
แม่ไปน้ำมื้ออื่นบ่
ไปนามื้ออื่น
อืมพอดีน่ะ
ไปไหว้มาอื่นบ่
ซื้อน้ำซื้อในไปถวายก็บอก
เออ
ขอเพิ่นเด้อแม่เด้อ
อืม
เออ
ค่ะ
ให้มาบอกเป็นโตเนี่ย
เพราะว่าบ้านบ้านน้ำม่วนนั่นน่ะข้อยว่ามื้ออื่นข้อยสิมาหาเด้อเพิ่นข้อยว่ามานั่นข้อยยังบ่ทันได้พันอยู่เลยข้อยก็สร้างเขาว่า
ครับ
มาถามเบิ่งซื่อๆ
เออมาถามมึงซื่อๆเออ
เอาบัดนี้แม่บ่มีเลขมักฝาก FC จักหน่อยบ่ค่ะ
เลขมัก
ค่ะ
เลขมักข้อยอยากซื้ออยู่44
งวดนี้ อ๋อเลขเลขอยากซื้อมีอยู่
เบิ้ลอีกบ่แม่
เลขอยากซื้อได้อันนี้44
เอาเด้อพี่น้องค่ะ
อ่ะสามตัวแล้วแม่ตัวใด
สามต้น สามตัวขึ้นขึ้นในใจเนาะ
ครับ
ขึ้นจากสื่อ
ครับ
สี่สี่หนึ่ง
อ๋อสี่สี่กับสี่สี่หนึ่ง
สี่สี่แล้วก็สี่สี่หนึ่ง
เออ เลขสามตัวน่ะสี่สี่หนึ่ง
อืม ครับ
ไปไปซื้อ
เดี๋ยวรอติดตามเพื่อยาเพิ่นมาบอกนะครับตตอนมื้อนั้นนะมันได้คุยกับยาแม่นบ่แม่ที่ในความฝันน่ะนะ
จ้า คุยคุยในความพันน่ะตองวัดน่ะ
ครับ เป็นยาคือเป็นปูแม่
ญาญา
โอ้เป็นยาเนาะ
เราเก่าแต่ผม
ค่ะ
อืม
เก่าผมในมาก็ยังว่าความพันน่ะนอนล่ะให้นี้ให้เฮ็ดหยังล่ะวะให้ที่จะบ่บอกเลยข่อยย่าเอาให้แล้วนี่นี่นี่เพิ่นว่าเพิ่นสีใส่นม
อืม ผม ค่ะ สี่ใส่นมเลยบ่แม่
สีใส่นมเลย
เราสิว่าเราปึกเนาะ
มันตันตี มันตีง่ายแท้ล่ะว่าจังซี่
อื
บ้านนี้อย่าให้ย่าสิจัดให้หนักๆเขาหนมมือ
ม เอารอเด้อพี่น้องเขาว่าจัดหนักๆแต่ว่าเมื่อกี้ก็ว่าอยู่นมก็บ่ได้ตีเป็นศูนย์แล้วแอดมินก็ปึกคือ
อืม
ข้อยก็ปึก
กัน เนาะ
ซุมมาเบิ่งเขาหรือว่า
คันถามว่าอั่นแม่ยงมักตัวใดแม่ยงผัดตอบไปอีกตัวหนึ่งอันตัวที่มันบ่ถือคือกันกับแอดมินนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอ่า
เออมา ถึงตอนได้ข้อยก็ว่าตอนได้อันเพิ่นถามว่าแม่ยงมักได้
หกเก้าเก้าหกมันบ่ของเจ้า
ข้อยก็ข้อยก็ตอบว่าข้อยมักนั่นเก้าหก
เก้าหกหกเก้า
เอออัน
เพิ่นเพิ่นก็ตีเนาะแม่เนาะความฝันก็
อันเลขเลข
กำก็เป็น
ตี
มักนั่นก็ข้อยบอกจุมเจ้าแต่งวดนั่น
เก้าว่าตินมผัดตีเป็นหกเฮ้ยเนาะ
เออ โอ้
มันก็บ่ถูกแล้ว โอ้ย พี่น้องอย่าว่าเด้อก็เว้าก็เล่าสู่กันฟังซื่อๆนะคะ
โอ้ ย
แต่ว่าภูเขาหมานผัดมี
มี
อันผู้อันมาอันนั้นเลขให้ผัดว่าศูนย์ศูนย์บ่
ศูนย์ศูนย์
โอ้ บอกเจ้าบ่ให้นี่บอกแม่บ่
เขาบ่ได้บอกนะ แต่ว่าเขาถือเขาจะเอาเงินมาให้
เขา โอ้ เอาเงินมาให้เจ้าเลย
มานอยู่บ่ถามว่ามานอยู่บ่น่ะ
โอ
จักหน้อยจักหลาย้บ่บ่สอเขาก็หมายแค่นี้ก็จบ
บ่สอมันสุดยอดแล้วให้สามร้อยเนาะแม่เนาะ
ถือว่าเพิ่นสิ
มีน้ำใจ
นำมีน้ำใจเพิ่นก็สิโชคดีหลายดอกนะครับ
อืม ข้อยนั่นว่าเขาต้องถูกหลาย
เดี๋ยวนี้ปู่ก็แปลกเนาะ ปู่ย่าจักเป็นหยังจั่งให้ตี แต่ก่อนผัดสิบเจ็ด
จัก
สิบเจ็ด
17 17ก็บอกจักให้งามมัน17ก็
ขอเป็นโตบ่ได้ติแม่
แต่ว่าละมา คันแม่นตีเป็นก็เล่าให้ซุงวดซุงวดได้ผิดตัวเดียวผิดตัวเดียวงวดได้งวดนั้นเนาะ
อื
ครับ
มเราเฮ็ดหยังผิดอยู่บ่เนาะ
จักจักเฮ็ดหยัง
ผิดผีหม้องใดน้อบาดนี้
ข้อยบ่จัก
เนาะ
อันงวดก่อนก็
นะบ่เป็นหยังดอกขอขอเพิ่นใหม่เนาะแม่เนาะ
งวดก่อนข้อย งวดก่อนข้อยว่าจั่งสิบ่ถูกจังงวดก่อนน่ะบัดนี้เจ้าสินอนอยู่ขี้อ้วนเจ้าอยู่ขี้ดินขี้หญ้าเด้อ
เออ ค่ะ
เพิ่นว่าเคาะบ่ได้อยู่ขี้ดิน
อืม
เคาะอยู่เถียงเพิ่น
คนขึ้นตั้งเสียงบ่ครับ
บ่อ๋อ
เคาะอยู่เถียงเพิ่น
อ่า ครับ
ค่ะ
นี่ล่ะพัดพัดตาข้อยซื้อเถียงน่ะมักโพนมาแล้วข้อยถูกเลข
ครับ
แต่พัดซื้อเถียงอั่น
ซื้อนำมักโพน15,000พุ่นนะเถียงอันในภู
มือ อื
ครับ
แกมนี่
ม ซื้อเถียงหมื่นห้าพี่น้อง
หมื่น
<laughs> หนึ่งห้าศูนย์จะบอกเด้อมาออกหนึ่งห้าฮอดยามมาออกหนึ่งห้าศูนย์อีกแล้ว
นี่
เลย
อันเดียวนั้นหมออยู่นี่ล่ะก็ลุกไปเว้าอยู่หันกับเจ้าเนาะ
ฮะ
ข้อยซื้อเก้าสี่บัดมาออกเก้าสามหอนนี่เอาเที่ยวนั้นเนาะ
ฮะ เออ นั่นแหล้ว
ครับ
บัดนี้ผัดว่าเว้าเรื่องเถียงบัดนี้
อืม
มื่นหาพี่น้องเอ้ย <laughs> มันสิบอกสิบหาหนึ่งหาศูนย์ตัวบาทนี้
จัก
แต่ก็ยังดีใจเนาะเพราะว่ายาเพิ่นสิจัดหนักให้เพิ่นมา
จัดนั่งให้เพิ่นล่ะจักสิสางสิเร็วเพิ่นว่า
ครับ ครับอืม
ค่ะ
พ่อใหญ่เวลาเราละยินข้อยสอนหลานว่า ไปหากวาดเถียงล่ะว่ะ
อืมครับ
หืม
ไปหากวาดเถียงล่ะ
บ่
เพิ่นบอกให้แม่ไปหน้า
บอกไปฮอดแล้วเราหากวาดเถียงล่ะว่ะ
อืม
ข้อยไปฮอดข้อยไปกวาดตารางเมียนเถียงบัด
อืม ค่ะ
ย่าเอ้ยข้อยว่ายับออกเอ้ยข้อยสิกวาดเถียงข้อย
ครับ
ให้เจ้าอยู่นี่
อืม
ว่าไทน้องบัวหลังมา
จ้ะ
ข้อยบ่ได้พันบ่ได้พันก็ตามมื้ออื่นนั่นวันที่30ข้อยสิมาหาเจ้า
ครับ
จังได้กะสิมาวันที่สามสิบ
วันที่30บ้านหนองบัวข้อยว่าบอกเขาเจ้าเออคันมาคันวันที่31น่ะข้อยบ่ได้อยู่เด้อข้อยว่า
ครับ
ค่ะ
สิไปงานศพ
ก็คือสิเป็นจังสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะสรุปตัวเลขของแม่ยงมื้อนี้คือไม่มีตัวเลข แต่ว่าจะถามแม่ยงแม่ยงชอบเนี่ยจะชอบสี่สี่สามตัวเป็นสี่สี่หนึ่งแต่ว่าในลักษณะของแม่ยงอ่ะ เป็นหยังตัวเลขมันคือบ่เข้าแต่ว่า FC ของแม่น่ะ ที่เพิ่นติดตามเพิ่นได้เบิ่งได้ฟังแต่
อืม
แม่ยงเอ่อฝันนี่เพิ่นจะเอาไปตีเอง แล้วเพิ่นก็ถือทุกงวดแม่นบ่แม่
ใช้อยู่บ่
แม่ยงน่ะบ่ได้ถือนะคะ กับแอดมินนั่นเพราะว่าอ่า FC เพิ่นเพิ่นตีงวดเมื่อกี้เนี่ยนมสองข้างนี่เป็นศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เพิ่นก็เลยเอาเงินนี้มาให้แม่ใส่นี่สามร้อย
สาม
ค่ะสำหรับงวดนี้ก็คือให้รอ
ไฮโล
วันที่
หนึ่งพุ่นแหล้ว
หนึ่งตอนเช้าเช้าๆมาทันบ่น้อแอดมิน
แม่ถ้าแม่
ทันข้อยบ่ได้ไป
ฟัน
ฝันก่อนโทรไปหาผมเด้อโท
ถ้าฟันก่อน
สมมุติว่ามื้อแลงฝันสิ
เออ
เดี๋ยวผมจะมาเอาตัวเลขแนวทางเพื่อ
อืม
FC เพิ่นโชคดีกับความฝันเนาะแม่เนาะแล้วเพิ่นได้ทำบุญกับแม่
แม่ แต่ว่า แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นข้อยซื้อลอตเตอรี่น่ะข้อยซื้อสองใบข้อยซื้อแล้วลอตเตอรี่
เอาฟันโซ่โซ่ ค่ะ ซื้อตัวใดแม่
ซื้อลอตเตอรี่นั่น443
ครับ
สี่สี่สาม
ข้อยมักตัวนี้ละ441มันหั้กบ่มีก็
อ๋อ
หาเท่าใดก็บ่เห็นจักใบ
ครับ
สรุปแล้วแม่ยงชอบสี่สี่สาม
ข้อยเลยได้ ข้อยเลยได้443กับ72
ครับ
คือชอบสี่สี่หนึ่ง
ตัวเก่าบ่
แต่สิไปซื้อสี่สี่หนึ่งบ่มีก็เลยเอาสี่สี่สาม
บ่มี 443
อ่ะพี่น้อง
อ่ะสำหรับความฝันแม่ยงให้รอเนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่ถือให้นะ
ผมก็เอาเบอร์โทรให้แม่แหละถ้า
หันมาพี่แม่เขาเบิ่งแล้วเออ
แม่ฝันในคืนมือมือแรกยังสิแม่ครับถ้าฝันมือแรกก็แฮงดี เพราะว่าจะแต่ทาง FC เพิ่นได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้นะครับเพื่อโชคดีมีโชคลาภจะได้ร่วมทำบุญกับคุณแม่ยงนะครับเอารอติดตามนะครับสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับสำหรับเลขมักแม่ยงก็มี
แม่น
4 4 1 กับ 4 4 นะครับ อ่ะรอติดตามด้วยครับเดี๋ยวสำหรับความฝันของคุณแม่ยงนะครับ
รอติดตามนะคะในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พศ 2567 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางแล้วก็ความฝันเท่านั้นนะแม่เนาะ
อืม
แม่ขอบคุณหลาย ๆค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามคันผู้ใดเขามาฟังติดตามรับชมในคลิปก็อย่าฟ้าวเว้าฟ้าวว่าให้กันเพราะว่าเว้าให้ฟังถ้าใครชอบใครมักก็ลองตีเอาเองเบิ่งนะคะ
แม่น
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
แต่ว่าโอ้ย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ